คุณผู้จัดการไอ้รถที่ซื้อมาล่าสุดอ่ะคันทะเบียน 4603 อ่ะ มันเป็นแบบนี้มาอยู่แล้วหรือว่ายังไง เป็นที่คนไปเอารถ หรือลูกน้องเราทำคุณผู้จัดการฝากดูเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปส่งไปให้ เพราะว่ากระจังหน้ามันหายมันเปลี่ยนมันเป็นตัวกลางนะ แล้วตัวมือจับมันหายนะ น่าจะโดนถอด เพราะว่าตอนที่ คนขายเนาะเขาส่งรูปมาให้ผมอ่ะคือมันเป็นโครเมียม ผมไม่รู้ว่าคนไปเอา หรือว่าลูกน้องเราเป็นคนถอดนะคุณผู้จัดการฝากเคลียร์ให้ผมหน่อยนะครับ ไม่ต้องถึงผมนะ
นี่ <laughs> เป็นอะไร
มาด
รถอะไรหายเองเหรอ
อะไรหาย สงสัยตอนที่ลูกค้าถ่ายรูปส่งมา คือตัวนี้เป็นตัวท็อป
อ่า
ตัวกลางเรียกว่า LDA
อืม
จะพามาดูตัวกลาง LDA ตอนที่ลูกค้าส่งมาครับ มันเป็นโครเมียม
อ่า
ตัวนี้มันเป็นโครเมียม
อ่า
ไฟมันเป็นโปรเจคเตอร์ถูกไหม
อ่า
เนี่ยเดิมจากศูนย์ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นโครเมียม แต่กลายเป็นตัว low เป็นตัว S
<laughs>
นี่ก็เลยสงสัยว่า ไอ้คนไปเอารถ หรือว่ารถเอามาจอด แล้วลูกน้องเรามันสับอะไร
<laughs>
อันนี้เราสงสัย เดี๋ยวยังไงต้องรีบจัดการเรื่องนี้ครับ เพราะว่ารถมันเป็นตัวกลางเกือบท็อปนะ
เออ
จะมาเป็นกระจังหน้าตัว S เป็นไปไม่ได้
<laughs>
เป็นไปไม่ได้เลย
ศูนย์เขาผลิตออกมาผิดหรือเปล่าพี่
นี่ต้องดูดีๆศูนย์เฮ้ยอาจจะใช่นะ อาจจะผิดมาจากศูนย์ก็ได้นะ
<laughs>
ไม่หรอกครับ เพราะว่าลูกค้ามันถ่ายรูปส่งไม่ข่อยแล้วก่อนที่ข่อยจะตัดสินใจซื้อนะ
เออ
มันเป็นตัวท็อปนี่ก็เลยต้องพิจารณาแล้วว่า ลูกน้องเราหรือว่าไอ้คนไปเอารถนี่แหละ เราต้องรีบจัดการครับ รถคันนี้จะไปถึงลูกค้าสภาพนี้ไม่ได้
ทำไม
ต้องแก้ไขให้ลูกค้าครับผม
แก้ไขยังไง
เปลี่ยนสิครับ
<laughs>
ต้องเปลี่ยนเป็นตัวท็อปครับผม แล้วเสี่ยยะต้องตามหาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไร
ไม่เพราะว่า กระจังหน้าเดิมใส่แล้วไม่หล่อต้องใส่ตัวนี้
ไม่รอ อ๋อใส่ก็เลยใส่ตัวนี้แทนใช่ไหม
<laughs> ใช่
อันนี้เขาน่าจะหวังดีใช่ไหม
ใช่ <laughs> คุณชอบไม่เหมือนกัน
โอ้ ไม่เหมือนกัน
ใช่
ก็เอาอย่างนี้
<laughs>
ถ้าลูกค้าชอบเป็นตัวท็อปจะเปลี่ยนเป็นตัวท็อปให้
เออ
ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้เอาแบบนี้ โอเคไหม
โอเค
เอาแบบตามใจลูกค้าดีกว่า ไหนๆแล้วก็เห็นมันเป็นสภาพนี้แล้ว ก็จะไปด่าลูกน้องก็อย่าเสียกำลังใจแม่งลาออกหมดอีก เพราะด่านี่ด่าแห้งด่าแห้งเดี๋ยวไห้กันหมดอีกครับ นะเลขไมล์20,000 โล ที่สำคัญเอาอันนี้ไปด้วย
เอายังไปด้วย
มือจับไทเท่พี่น้อง
<laughs> ซ้ำนี่ก็เอาบ่
เอา โอ้ย20 บาทลาซาด้ามึงกับขโมยกูเนาะพี่น้องโอ้ย สร้างว่าเป็นบักไปเอารถหรือว่า บักลูกน้องกูเองนี่ล่ะกูก็เลย ไม่20,000พี่น้อง อะเรื่องของแต่งเล็กๆน้อยๆมันแก้ไขได้เดี๋ยวจัดการให้แต่ว่ารถคันนี้ดูแล้วครับหัวนงหัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดรถไม่เคยชนหนักไม่เคยตีลังกาไม่เคยไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับรับประกันให้เลยนะ
รถมันจะน้ำร้อนลวกได้ยังไงวะ
เอาคนเอาน้ำ
<laughs> มันไม่ได้ทำกับข้าว
คนเอาน้ำร้อนมาสาดมันนี่ นี่
<laughs>
โชว์ขออนุญาตโชว์ครับผม
รีแมปไปจากร้านไหน
เสี่ยตี
ผมจะได้ไม่ไป
เสี่ยตีพัทยาไม่ใช่
<laughs> บอก
โอ้ขอโทษเสี่ยตีตะกี้เบิ่งคลิปแล้วหลาย
เป็น FC แล้ว
FC แล้ว มึงก็ส่งมากปุ๊บกูกระนึกพ่อแล้วผู้แรกเลยกูก็เลยไปมาถูกล้านเลยพี่น้องบ่เกี่ยวกับอย่างกับเสี่ยตี รถมาจากกรุงเทพมาแต่เกี่ยวกับเสี่ยตีครับขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเราฟอร์มกูขึ้นโลกขึ้นศาลอีกพี่น้อง กูแหง ไม้น้อยอย่าไปงัดไม้สูงพี่น้อง นะกันซี่รถป้ายท่อไทเทเนียมเบิ้ลตัดเสียงหวาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย LED พร้อมแถมน้ำซึมให้ด้วย
อะไรน้ำซึม
นะ เอากันนี่ดิน้ำมันซึมเข่านี่เห็นบ่น้ำมันซึมเข่าไฟเดี๋ยวซีซี่ไหนไหม
อ๋อ
นะ รถเดิมรถสวยครับผมนะอะไรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเสี่ยจัดการให้แต่ขออย่างเดียวคือรถที่เสี่ยเอามาสวยประทับใจลูกค้าลูกค้าออกไปบ่ต้องซ่อมเอาไปทำมาหากินอันนี้ประทับใจโอเควะ
โอเค
โอเคที่สำคัญฟรีดาวน์กับค่างวด 8,000 บาทมาดูของเครื่อง เครื่องเดิมครับหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงร่องแก้มเดิมหมดเครื่องเดิมมาร์คช็อคแต้มสีอยู่ครบสติกเกอร์มอกครบแบบนี้สบายใจแต่กระจังหน้าเดี๋ยวจัดการให้เลือกนะแล้วแต่ลูกค้าเลือกดีกว่าเนาะ ให้สิทธิ์ลูกค้าครับผมออกรถจบ0 บาทบัตรไปเดียวเสี่ยยะจัดให้อีกแล้วปีแรกผ่อน 8,000 ปีต่อไปผ่อนหมื่นนิดๆฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนพร้อมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านวิธีการจองง่ายๆ add ไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ทักเข้ามาที่เหลือเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผมถูกใจพิมพ์คำว่า
สดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆให้พี่น้องถูกหวยเงินล้านทุกผู้ทุกคนเด้อแชร์ไปครับพี่น้องเสี่ยยะจัดให้แจ๋ว